สวัสดีจ้า ตอนนี้มาฮอดบ้านยายแล้วจ้า มื้อนี้วันที่หกหัวตามาหายาย หัวจะได้มีเวลามาหายายจ้า แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ได้มานะมีแต่แป๋วมาผู้เดียว พอดีก็ซื้อแนวอยากแนวกินมาพร้อมมาไว้แทนอันมากินกับเป็นกับยายจ้า
บ่ถือจักเที่ยซื้อซื้อหน้าซื้อหลัง
หาลองลองอยู่ได้จ้าหาลองลองอยู่ เอ้
เออ
ย กินฮอดกินฮอดกินฮอด เบิ่งดูจ้าเบิ่งด้วนเขาเจ้าสร้างประตูโค้งไหมจ้าเบิ่งด้วนพี่คนมาหายายเขาเจ้ากับปักไอ้ไอ้สมทบทุนสร้างประตูโค้งมาสันว่ายายว่า
อืม
อันนี้ต้นที่สองเลยจ้านี่ <laughs> หาเงินสร้างประตูโค้ง นี่แหละจ้าหัวตะมาหอดเนาะหัวตะมาหอดหัวใจมาหายายจ้าแต่ว่าว่าตาอยู่โนนสะอาดเนาะยายก็อยู่พี่อยู่น้ำหันพี่ชายจ้าอืมเองใด
อืมสำบายดีอยู่อืม
สำบายดี <laughs> สบายดี
กับปู่เพิ่นให้โชคเพิ่นให้โชคเพิ่นนั่นอยากสร้างประตูโขงเพิ่นเลยมาให้โช้คซุมื้อนี้
อืม โอ ติโอ้ยสบายนะ
อืมลูกผึ้งลูกเทียนก็ถือเลขนำเขาเจ้าก็พากันลังมาปัก
อืม เรามาปักน้
อื
สร้างประตูโขง
ม
ำ อันนี้
อ่า
จ้า เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันนะจ้าเด้อเฮ้จ้า
อืม
โอเค